ภูวศิษฐ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้แซบกับโจอี้ไหมคะ ที่กรี๊ดนี่คืออยากจะขึ้นมาซับเหงื่อเขาใช่ไหม อยากจะขึ้นมาซับเหงื่อให้เขา รักเขา เอ็นดูเขา อยากจะแซบไปกับเขา ใครอยากแซบไปกับโจอี้ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ผมครับ
โอ้โห วันนี้กับแฟนคลับแซ่บๆของคุณโจอี้นะคะ มาอยู่กับเราที่นี่
ครับ
ก่อนอื่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
นะนะฮักนะฮัก
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นค่ะ ให้ทักทายแฟนคลับแซ่บๆของเรานิดนึงค่ะ
อ่าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีอ่าอ่าคุณเจริญและก็คุณมิวมากๆนะครับและสวัสดีชาวเครมิลทุกท่านแล้วก็พี่น้องที่เดินไปเดินมานะครับก็อ่ายินดีที่ได้พบกันนะครับ
เป็นยังไงคะวันนี้ความแซ่บของเราผ่านทางแฟนคลับเยอะไหมคะคุณโจอี้
โอ้ ก่อนอื่นนี้ต้องบอกว่าอ่าเหนียวแน่นมากๆเลยนะครับก็คือก่อนตื่นเต้นมากๆครับคือผมอะไม่ค่อยได้มาสยามสักเท่าไหร่เพราะว่าส่วนมากก็ไปไปตลาดนัดแถวบ้าน
ค่ะ อืม
<laughs> แต่วันนี้พอได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็เออเราได้มาเจอผู้คนที่น่ารักน่ารักแล้วก็รู้สึกมีพลังกำลังใจมากๆครับ
ค่ะ เอ้ ยใครพร้อมจะส่งกำลังใจให้กับคุณโจอี้กรี๊ดหน่อยค่ะ
เออครับขอบคุณมากครับ
คำถามแรกเลยอยากถามคุณโจอี้ค่ะ
ครับ
อยากถามว่าคุณคิดว่าคุณเป็นคนแซ่บแค่ไหนคะ
โอ้คือแซบแซบนี่ที่ว่าคือถ้าถ้าพูดถึงการรับประทานอาหารนี่คือผมเป็นคนกินรสจัดมากๆแล้วก็อย่างที่บ่อกพอกินรสจัดแล้วเราอ่ะผมเป็นกรดไหลย้อนมาตลอดเกี่ยวกับกระเพาะอาหาร
อา ค่ะ อืม
คือแล้วก็ก็ได้มารู้จักเครมิลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก่อนก่อนหน้านี้เลยนะก่อนที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ
ค่ะ
รู้จักมาก่อนแล้วแล้วก็
อืม
เราก็ได้ได้
ได้ลอง
ใช้ ลองแล้วก็ใช้บรรเทาอาการที่เราเป็นจนตอนนี้แบบแทบจะดีขึ้นมากๆเลยครับอยู่คู่กับตัวชีวิตของผม
ค่ะ อาการ อาการคือดีขึ้นเลย
ดีขึ้นครับดีขึ้น
ก็คือสามารถพูดได้อย่างเต็มปากค่ะว่าก่อนหน้านี้เป็นผู้ประสบภัย
ใช่ครับ
ตอนนี้ได้กลายมาเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว
<laughs> ครับใช่ครับ
นะคะและอยากจะให้บอกถึงความแซ่บของตัวเองได้ไหมว่าถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบความแซ่บของตัวเราเองเนี่ยเต็มสิบให้ตัวเองแซ่บเท่าไหร่คะ
โอ้มันก็ถ้าเป็นวาระที่อยู่อยู่บน
เป็นวาระ
อยู่บนเวทีแบบเล่นคอนเสิร์ตอะไรแบบนี้ผมก็ให้ประมาณแปดถ้าอยู่ใช้ชีวิตประจำวันก็ประมาณแบบห้าหกเจ็ดเพราะว่า
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าแบบเอ่อได้เจออ่าสาวๆสวยๆก็จะสิบเต็มสิบแต่เจอคุณพี่นะครับ
เอ้ แฟนคลับให้ความแซ่บคุณโจอี้เท่าไหร่ดีคะ
ร้อยหนึ่ง <laughs> เอาผมครับผมครับ
เท่าไหร่นะ ร้อยเลยเนาะโอ้เป็นยังไงบ้างคะกับการได้มาเป็นผู้ประสบภัยแล้วก็มาเป็นพรีเซนเตอร์รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โหแบบ มันก็เหมือนแบบเรา คือก่อนอื่นผมไม่คิดไม่ฝันเลยเหมือนกันว่าวันหนึ่งแบบเราจะได้เป็นพรีเซนเตอร์กับอ่า
น้ำตาเหมือนจะไหลแล้วนะคะตอนนี้
ใช่ครับ เพราะว่าคือแบบเราก็แบบใช้ชีวิตปกติไปอะครับก็เล่นดนตรีเป็นศิลปินนักร้อง
<laughs> ค่ะ อืม
แล้ววันหนึ่งได้มีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์มันก็เอ้ยมันเป็นความภูมิใจ
ค่ะ
ของเราเหมือนกันว่าเออขอบคุณแบบที่แบบผู้ใหญ่เห็นว่าเราแบบอ่า พอเนี้ยพอมีรูปไปตั้งเนี้ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แบบ ที่ให้
หล่อใช้ได้
แบบว่าเหมือนเหมือนผู้ใหญ่วางใจเราอะไรเนี่ยครับผมก็เออผมก็จะพยายามที่จะทำพัฒนาตัวเองเต็มที่ให้มากๆกับหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ
เออ อืมสุดยอดมากๆเลยค่ะ คุณโจอี้คะบางคนเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าชอบความแซ่บๆชอบกินของแบบอร่อยอร่อยแซ่บๆแต่ว่าบางทีอาจจะแบบกลัวปวดท้องกลัวเสียดท้อง โดยในฐานะที่เป็นผู้ประสบภัยโดยตรงค่ะ อาการเหล่านี้เนี่ยมันมันน่ากลัวแล้วก็มันน่ารำคาญใจแค่ไหนคะ
มัน มันรบกวนมากๆเลยนะครับซึ่งเวลาผมเมื่อก่อนเนี่ยผมร้องเพลงบนเวทีนะ
อืม
ตอนที่ยังแบบเป็นอาการทางกระเพาะ
ค่ะ
ร้องไป ร้องไปแล้วก็ เลอไป บางทีแอบ
<laughs>
เลอแล้วก็แอบ
มีแอบหันมา
แอบหันไปหาพี่มือคีย์บอร์ดบ้างอะไรแบบนี้แล้วก็
<laughs> เออ
มันเลยทำให้แบบเวลาร้องไปท่อนก็มันคิดถึงเธอมันก็แบบมันมันมันดันขึ้นมามันก็
เออ มันขึ้นมันขึ้นอ่ะ
มันก็หายไปบางท่อน แฟนๆอาจจะคิดว่าไอ้โจอี้ลืมเนื้อบ่อยแต่จริงๆไม่ใช่เป็นเป็น
เออ เออ
เป็นกรดไหลย้อนเป็นอาการแบบว่ามันมีลมในท้องเยอะ
เออ เออ
นะครับ
อันนี้คือมาเผยความลับแล้วนะคะ
ใช่
<laughs> ไม่ได้ลืมเนื้อนะไม่ได้ลืมเนื้อ
ครับ
แค่ลมมันตีเฉยๆ
ใช่ครับ
มันทรมานมากเลยใช่ไหม
ทรมานครับทรมานแล้วก็บางครั้งเป็นหนักๆคือไปนอนที่โรงแรมเนี่ย
อืม
เรานอนไม่ค่อยหลับคือมันหายใจไม่อิ่ม
ค่ะ
มันดันขึ้นตรงนี้
อ่า มันจะแน่นๆ ช่วงหน้าอก
แน่นๆหน้าอกแล้วแบบ
อ๋อ
เฮ้ย แบบแย่แล้วอ่ะแบบอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ แย่หาต้องหาอะไรตัวช่วย
อืม อืม
พอดีได้เจอกระเป๋าโดเรมอนพี่เดือนมีเคมิลในตรงนั้นแบบเยอะมากๆเลย
เออ ก็เลยได้มาเป็นตัวช่วย
<laughs> ใช่ครับ
มาจนถึงทุกวันนี้แล้วก็มีอะไรอยากจะบอกไหมคะ
ใช่ครับ
บางคนเนี่ยอาจจะกลัวการทานของเผ็ดๆ แซ่บๆ ร้อนๆ วันนี้คุณโจอี้จะบอกอะไรเขาไหมคะว่าไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าเรามีเครมิลค่ะ
ใช่ครับเหมือนอย่างที่บอกครับใครที่เป็นอาการอย่างนี้หรือเริ่มเป็นพอพอเราอ่ะเราจะมักจะแบบ
อืม
ไอ้ชั่งใจว่าเอ้ยกินเผ็ดแล้วก็ดื่มน้ำดื่ม
ค่ะ เออ
นมหรืออะไรเดี๋ยวก็หายเผ็ดเนี่ยแต่มันอาจจะหายเผ็ดที่ลิ้นแต่ข้างในมันเกิดความปั่นป่วนข้างในเราไม่รู้
เออ ค่ะ เออ
เราต้องมีตัวช่วยก็คือเคมิลถ้ามีก็จบปัญหาจบใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ
ค่ะ นี่ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าปวดแสบปวดร้อนให้เครมิลช่วยดูแล แต่ว่าหัวใจทุกคนขาดคนดูแล ให้โจอี้ดูแลได้ไหมคะ
โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
เรามาพูดถึงความแซ่บๆของอาหารกันไป อยากจะถามคุณโจอี้ค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยชอบทานอาหารประเภทไหนคะ
ครับ ประเภทผมนี่ชอบ
เมนูเมนู
เมนูโอ้อย่างแรกเลย ผมตื่นเช้ามาก็จะบอกแม่แม่ตำส้มตำให้กินหน่อย
เออ
ขอเผ็ดเผ็ด
ค่ะ
ใส่พริกที่เผ็ดเผ็ด
กี่เม็ดกี่เม็ด
ผมใส่พริกไม่ต่ำกว่ายี่สิบ
โอ้โห หนุ่มแซ่บนะเนี่ย
เผ็ดมากตั้งแต่เช้าเพราะก็กินเช้าเผ็ดเผ็ดตลอดแม่ตำส้มตำกินทุกวันเผ็ดมากแล้วแบบนี่ครับก็ส้มตำแล้วก็ตามด้วยพวกลาบก้อย
โอ้ โอ้ ค่ะ อ่า คู่กันเลย
อ่ะผัดกระเพราผัดกระเพราใส่พริกพิเศษ
อือหือ
ไปร้านอาหารตามสั่งขอผัดกะเพรา
ค่ะ
เพิ่มพริกเข้าไปนะครับเยอะๆอะไรแบบนี้ผมผมจะเป็นอย่างนี้
เออ อ่าสมมติว่าบางทีเนี่ยกะเพราเนี่ยห้าสิบบาท แต่ค่าพริกคือร้อยหนึ่งแล้วนะ
ร้อยหนึ่งครับเพิ่มพริกเข้าไปใช่ครับคือคือตักมานี่ไม่มีเนื้อเลยไม่มีชิ้นชิ้นส่วนของเนื้อสัตว์มีแต่พริก
อย่างนั้นเลย เออ มีแต่พริก
ใช่
นี่บ่งบอกถึงความแซ่บของตัวเราเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนาะแล้วถ้าสมมติว่าวันนี้เนี่ยถ้าถามคุณโจอี้ค่ะ ว่าถ้าอยากจะทำเมนูอะไรให้กับแฟนคลับได้รับประทาน คิดว่าเมนูอะไรที่เราฝีมือดีมากที่สุดคะ
ผมเหรอครับก็น่าจะเป็น ผัดกะเพรา ผัดกะเพราแล้วก็พวกที่มันเป็นต้มแซ่บอะไรนะครับเผ็ดๆต้มไก่อะไรนะครับเผ็ดๆใช่ครับ
อ่า บ่งบอกถึงความแซ่บ นะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ให้คุณโจอี้มาโชว์ฝีมือแล้วค่ะ เพราะว่าจะไม่ใช่เป็นนักร้องแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเชฟไปซะก่อนนะคะ
ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราจะให้คุณโจอี้ค่ะ มาป้อนอาหารให้กับแฟนคลับดีกว่า ใครอยากโดนป้อนบ้างคะ ถามก่อนเลยค่ะ คุณโจอี้คะปกติเราชอบสีอะไรคะ
ครับ ผมชอบสี สีฟ้าครับ
สีฟ้า ใครใครชอบสีฟ้าบ้างคะ โอ้โห โอ้โห ชอบใครชอบโจอี้ ชอบโจอี้
แล้วก็
ค่ะ
ชอบสี
ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
สีเขียว
เอ้ย สีฟ้ากับสีเขียว ถ้าสมมติว่าให้เลือกสีเดียวเหรอสีอะไร สีฟ้ากับสีเขียว
ถ้าตอนนี้ถ้าแบบมันเข้ากับวันนี้ที่สุดก็น่าจะเป็นสี สี
ตอบสีชมพูตีเลยนะ
สี สีเขียว นี่ถ้าแบบอันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ผมขอให้วันนี้เป็นวันพิเศษที่ผมรักธรรมชาติแล้วก็
ค่ะ นี่
รักในเครมิลก็เป็นสีเขียวครับ
และที่สำคัญรักทุกคนด้วย
รักทุกคนด้วยครับ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เรามาหาผู้โชคดีกันดีกว่าเนาะห้าท่านค่ะ
<laughs> ได้ครับ
ข้อแรกนะคะ เราจะมีกับกติกาค่ะ คุณจะต้องมี มีอะไรก็ได้ในร่างกายที่เป็นสีเขียวค่ะ มีแล้วนั่งก่อนเลยนะคะ นั่งก่อนเลย มีแล้วมีแล้วเตรียมตัวเลยนะคะ และอย่างที่สองค่ะ คุณจะต้องไม่แพ้อาหารค่ะ เออ ชนะหมดเลยเหรอคะ โอเค <laughs> และอย่างที่สามค่ะ คุณจะต้องรับประทานเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บได
อ่า
้ ไหนใครตรงตามสามข้อนี้เรายกมือหน่อย
มาจ้ะ
โอ้โห และกติกาตัดสินของเราคือ คุณจะต้อง คุณจะต้อง หันแน่ คุณจะต้องมีท่าโพสเครมิลเครมะอยู่ในโทรศัพท์มือถือของคุณค่ะห้าท่านค่ะ ใครมีบ้าง มีไหมมีไหม ด้านนู้นค่ะ
มาจ้า
ด้านนู้นท่านที่สองค่ะมาเลย
มาเลยครับ
ท่านที่สองมีอีกไหมคะ ท่าโพสกับเครมิลเครมะมาเลยค่ะ มาเลยมาเลยมาเลย
มาเลยครับ
หนึ่งท่านสองท่าน ให้ทีมงานตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะคะอ่ะหนึ่งสองสามให้ทีมงานตรวจสอบนะคะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ครับ
ได้ไหมสี่อ่าและอีกท่านหนึ่งค่ะ
เชิญเลยจ้า
ตรวจสอบตรวจสอบอ่ะในช่วงระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยชื่ออะไร
อีกท่านหนึ่งจ้า
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟิล์มค่ะ
ชื่อคุณฟิล์มนะคะ ชอบคุณโจอี้มานานหรือยังคะ
ชอบนานแล้วค่ะ
ชอบเพราะอะไร
เป็นคนร้องเพลงเพราะแล้วก็ตลกค่ะ
แล้วก็หล่อด้วยแน่ <laughs> มาท่านที่สองค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโบค่ะ
ค่ะชื่อคุณโบชอบคุณโจอี้มานานหรือยังคะ
อ่า
นานค่ะ
กี่ปีละกี่ปีละ
อุ๊ย หลายปี
เอ้ยอ่ะท่านที่สามสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
อ้อยค่ะ
ชื่อพี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยชอบคุณโจอี้มานานยังคะ
ก็ติดตามมาตั้งปีปีกว่าสองปีแล้วค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้แล้ว
อ๋อสองปีแล้ว
อยากบอกอะไรไหม
เออ เอาขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
อยากบอกอะไรอยากบอกอะไรกระซิบก็ได้กระซิบไม่ต้องให้เขาได้ยินก็ได้กระซิบ
รักค่ะรัก
ขอบคุณมากครับ
กระซิบกระซิบมาท่านที่สี่ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
รักค่ะ
ชื่อรักรัก อันนี้คือบอกดิฉันหรือบอกเขาคะ
ได้หมดค่ะ
ติดตามคุณโจอี้มานานหรือยังคะ
<laughs> นานมากแล้วค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะ
ก็เห็นน้องประทับประทับใจน้องมาตลอด แล้วก็วันนี้เห็นประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งก็ดีใจกับน้องค่ะ
เฮ้
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ยมาท่านสุดท้ายสวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่น้อยค่ะ
ค่ะพี่น้อยพี่น้อยชอบคุณโจอี้มานานยังคะ
นานมาก
นานมา
อ่า
กนานมาก โอ้โห อย่างนั้นเลยเขากระซิบมาว่าเป็นเป็นแม่ของนี่เลยเป็นแม่เป็นแม่ของด้อมเลยนะคะ วันนี้แม่คะแม่มีอะไรอยากจะบอกคุณโจอี้ไหมคะ อืมอ่
อ่ะ
ก็อยากจะบอกน้องว่าเอ่อทุกคนในด้อมนะคะ ทุกคนเอ่อตะวันตอแสแล้วก็พี่รุ้ของโจอี้ก็ให้กำลังใจน้องมาตั้งแต่ประกวดเราไว้แล้วก็ทุกเส้นทางเลยค่ะเราให้กำลังใจกับน้องมาตลอด แล้วก็ฝากแฟนๆแฟนเพลงแฟนคลับ แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในนี้นะคะฝากโจอี้ด้วยนะคะ
อืมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
โอ้โห ความรักของวันนี้ที่สาวๆมอบให้กับคุณโจอี้นะคะ เป็นยังไงคะ ได้มาเจอแฟนคลับด้านบนเวที
อ่ะ
แซ่บไหมคะแต่ละคน
อ่ะแซ่บสวยทั้งนั้นน่ารักน่ารัก
<laughs> สีผมก็แซ่บด้วยนะวันนี้นะ
ครับ
แต่ละคนนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเริ่มเกมค่ะ อยากจะให้ ทุกๆคนเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ให้ดี พร้อมไหมคะ พร้อมนะ พร้อมนะคุณโจอี้พร้อมไหมคะ
<laughs> พร้อมครับ
พร้อมเสมอนะคะ ทีมงานคะแจกอุปกรณ์เลยค่ะ
นะครับอุปกรณ์มาเลยครับ
นี่ อันนี้คืออะไรคะคุณโจอี้ลองทายดู
อันนี้เป็นหมอนรองคอแบบว่า
<laughs>
เป็นที่ปิดตาครับที่ปิดตา
อ่าเป็นพี่ปิดตา นี่
อี
นิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวต้องปิดแล้วเล่นเกมกันก่อน
อ่ะ อ่ะโอเค
ครับ
ห้ามห้ามห้ามแบบให้เห็นนะ เดี๋ยวคุณลองคุณโจอี้ลองลอง
อืม
test ดูซิว่าแบบเออเขาเห็นจริงหรือเปล่า
กี่นิ้วครับ
อ่ะกี่นิ้ว กี่นิ้วคะ
อ่ะกี่นิ้วครับ
กี่นิ้วคะ
อ่ะเดี๋ยวสรุปสรุปไม่เห็นจริง
ห้ามแอบดูนะ อ่ะโอเค ไม่เห็นจริงๆ
กี่นิ้วครับ
กี่นิ้วคะ
<laughs> โอเค โอเค
โดยที่กับกติกาตอนนี้ค่ะ ผู้โชคดีทั้ง ห้า ท่านจะได้รับการป้อนแบบ Exclusive จากคุณโจอี้
อ๋อ
ซึ่งซึ่งหลังจากที่ <laughs> อะไรนะคะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งปิดเอาไว้ก่อน ปิดเอาไว้ก่อน ปิดเอาไว้ก่อน โดยที่เมื่อคุณได้รับการป้อนด้วยความรักอย่างดูดดื่มจากคุณโจอี้แล้ว คุณห้ามเผยเลยว่าสิ่งที่คุณทานคืออะไร อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราจะมีกับกระดาษให้กับทุกๆคนได้เขียนกัน คุณโจอี้เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มจากที่ฝั่งคุณก่อนเลยเป็นท่านแรกเลยละกันเนาะ
ครับ
คุณแม่ด้อมพร้อมไหมคะ พร้อมนี
ครับ
่
ขออนุญาตเก็บ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตกระเถิบมาด้านหน้านิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะกระเถิบขึ้นมาหนึ่งก้าวอ่ะจับจับหน่อยค่ะประคองหน่อยค่ะประคอ
นะครับ ครับ
ง
อันนี้ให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 ้ทายว่าเป็นเมนูอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะให้ทายทั้งหมดสองเมนูด้วยกันค่ะ นี่ เอ้ย ให้เขาทานใบไม่ได้นะคะ <laughs> อ่ะอ้าปากอย่าแอบดูอย่าแอบดู เอ้ยอร่อยไหมคะอร่อยไหมคะคุณแม่
อร่อยไหมครับ
อร่อยอ่ะอุบไว้ก่อนอย่าบอกนะว่าเมนูอะไรนะอ่ะและเมนูเมนูแรกเคี้ยวเสร็จหรือยังคะยังนะยังยังอยากเคี้ยวนานๆ
โอเคเมนูที่สองนะจ๊ะเฮ้ยเจียวก่อน
<laughs> เมนูที่สอง
โอเค
โอเค สูสีไหมคะหล่อสูสี <laughs> สามส อง หนึ่ง เย้ ในลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญ ท่านผู้บริหารเภสัชกรหญิง รัตวรรณสิริบูรณ์พิพัฒนาค่ะ ท่านผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดร้านยา ร่วมถ่ายภาพด้านบนค่ะ เรียนเชิญค่ะ เย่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 วู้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  อันนี้กรี๊ดผู้บริหารหรือว่ากรี๊ดคุณโจอี้คะ เอออะขอเครมมาด้วยนะคะท่านค่ะ ขอเครมา เย่สามสองหนึ่งเครมิลเครมา เครมิลเครมา ด้านล่างเครมิลเครมา เอ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งช็อตนะคะ ขออีกหนึ่งช็อตค่ะ สามสองหนึ่งเครมิลเครมา โอเคค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะกับกิจกรรมสนุกๆค่ะ ที่เราได้มาพบจะเจอกับพรีเซนเตอร์คนแรกของเครมิลคุณโจอี้ภู